ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ ทางข้างหน้าอุทยานทางเข้านะครับ ก็ มีร้านขายเครื่องดื่ม ซื้อตรงนี้นะครับ เครื่องดื่มต่างๆ ตรงนี้ได้เลยก่อนทางขึ้นนะครับนี่ แล้วก็ไปติดต่อแล้วก็ขึ้นไป
ไข่กล่องละ100ค่ะ
เอาอย่างละกล่องก็ได้ค่ะ ค่ะ
สตรอเบอรี่นี่มันโตเต็มที่
ไม่เอ้ยลูกโตๆแม่ขายหมดแล้วเหลือเนี่ย
ปี หน้านะ โตแล้วเหรอตอนเนี้ย
เอาอีกอย่างละกล่องก็ได้ค่ะ
กุมภาในสตรอเบอรี่เยอะนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีนะ
อันนี้เหลือกล่องเดียวเนี่ยเหรอคะ
ค่ะกล่องเดียวค่ะ120เอาละ
หนาวไหมคะ
หนาว
หนาวผมไปดอยเสมอดาวไม่หนาวเลยอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ
นี่หนาว หนาวมาก
เมื่อคืนไม่หนาวเลยอ่ะ หรือว่าดอยเสมอดาวมันไม่ค่อยหนาว
400 400
เป็น จุดสุดท้าย ในจังหวัดน่านของเรา หรือยัง
สุดท้ายเหอะไม่ไหว
<laughs> เราเข้ามาติดต่อ
สมุด
บริการ
จริงๆหนูปั๊มสมุดได้ตรงนี้ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ไม่ขึ้นข้างบน
ขึ้นก็ขึ้นไปถ่ายรูป
ถ้าขึ้นก็ประทับที่ข้างบนก็ได้ลงทะเบียนก่อน
ข้างบนได้โอเค
อ๋อ
มีค่าบริการด้วยนะครับไปกี่คนครับ
ครับผม
สองค่ะ
สองคนครับ
สองคนเป็น70 บาทนะครับ
คนละ70นะฮะ
สองคนคนละ35ค่ะ
<laughs> สองคน
คิดเลขเก่งอีกแล้ว
สองคนคนละ35 บาท
อันนี้ไปกลับดูครับ
ไปกลับค่ะ
ไปกลับครับ ที่นี่มีอะไรบ้างเหรอครับ เนี่ยเหรอครับ
ครับ
ในภาพนี่คือที่นี่หมดเลยเหรอครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานครับแต่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ทำการแต่ว่ามันจะออก แยกออกไปครับ
อ๋อ
ไกลอยู่ครับ
อ๋อ แยกออกไปจากอุทย ตรงนี้ก็มีลานดูดาว มีบ้านพัก
ครับ
มีลานกางเต็นท์ อ๋อ จุดชมพระอาทิตย์ขึ้น คนมากางเต็นท์เยอะไหมครับที่เนี่ย
เยอะอยู่ครับส่วนมากจะเสาร์อาทิตย์ครับ
สองนาที
อ๋อ
เฮ้ยวันนี้วันศุกร์ก็น่าจะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเรา
เดี๋ยวขึ้นไปสแตมป์ข้างบนกัน
โอเค โอเคเราก็ขึ้นมาที่ จุดจอดรถที่1นะครับ มาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนเพื่อที่จะมาสแตมป์ อันนี้สแตมป์ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
เปิดหน้าที่
หน้าเท่าไหร่นะครับ
6
ที่นี่ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่อะครับ
คนละ30 บาท
อ๋อ มี3ลานเหรอฮะ
ค่ะมีทั้งหมด3
โอเคขอบคุณครับ นี่มีจุด เส้นทางธรรมชาติ <coughs> ดอยแม่จอก คนที่ เดินป่าก็จะ มาที่นี่กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดรอของนักท่องเที่ยวที่มาเดินป่า ซื้อกาแฟเหรอ อันนี้ให้เป็นจุดรอนะท่องเที่ยวมาเดินป่าเปล่าเราอ่ะ
หลงป่า หลงออกไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปดูวิวกัน ตอนนี้ก็จะมีร้านกาแฟ ครับ ข้างล่างก็เป็น ร้านขายของชำนะฮะ มีร้านขายของชำ เดี๋ยวพามาดู ห้องน้ำ <coughs> ห้องน้ำสะอาดดีครับ ห้องน้ำสะอาดตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจาน มีถังขยะ ตอนนี้ไม่ได้มากางเต็นท์แล้วครับแต่เดี๋ยว พาเพื่อนๆมาดูว่าบรรยากาศของที่เนี่ยเขาเป็นยังไง เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวต้องไปขึ้นเชียงใหม่แล้ว กางเต็นท์ไม่ทัน อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ อ๋ออันนี้เป็นลานกิจกรรม ตรงนี้กางเต็นท์ไม่ได้ วิวสวยมาก จังหวัดน่านที่สวยๆเยอะอุทยานก็เยอะ นี่ผมตั้มมาได้ มาเนี่ย ไม่ได้กะมาล่า ที่อุทยานเลยนะครับ แต่ได้มา4ที่เลย อากาศเย็น เย็นมาก ที่เนี่ยเขามีต้นพญาเสือโคร่งด้วย ต้นพญาเสือโคร่งนี่คือมันจะเหมือนแบบซากุระเลยใช่ไหม
อืมอยากมามากเลยชมพูบานเลยอืมเนี่ย
อ่ะ อืม ไหนอ๋อนี่เหรอ
เนี่ย
พญาเสือโคร่ง
หมดเลยอ่ะ หมดเลยอ่ะ ขับรถมาตั้งหลายโล
ต้น
อยากมาดู
เฮ้ยต้นนี้มันตายแล้วไม่ได้
นี่ทุกต้นเลย
ใช่เหรอ มันแห้งเนี่ย
นี่อุ้ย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 
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นจุดกางเต็นท์จุดหนึ่งโอ้วิวดีเลยเนาะ
มากมาก
เข้าไปดูดิ โอ้โห
เลิศเนาะ
กางติด วิวเขาเลย
มาได้
แต่ที่นี่มันแห้งๆนะ
พื้นเขาดีนะ ยังไม่ลาดเลย
มาดูวิวครับ โอเคเนี่ยก็จะเป็นลาน ทำเป็นลานกลางเต็นท์เลยเป็นระดับระดับเป็นขั้นบันไดไป มีบ้านพักนักท่องเที่ยวด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งจุด ส่วนบ้านพัก อันนี้บ้านพักนักท่องเที่ยว อ๋อบ้านดีนะเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าโคตร ดูสิ นี่จังหวัดน่านทั้งเมืองเลยปะเนี่ย สวยงามมากครับ นี่ก็คือ
ขุนสถาน
สวยมาก
เนี่ยบ้านพักเขาเอารถมาจอดใต้ข้างบ้านเลยนะเนี่ย
สวยงามไปอีกหนึ่งที่ครับ อุทยานแห่งชาติในจังหวัดน่านเนี่ย เรื่องความสะอาด การดูแลเนี่ยผม ยกนิ้วให้เลยครับ เป็นระเบียบสะอาด ดีครับ very good คลิปนี้ก็ มารีวิวสถานที่ให้ดูนะฮะ เป็น คลิปพิเศษแล้วกันไม่ทำเป็น EP นะ เพราะว่าไม่ได้มากางเต็นท์มารีวิวให้ดู แต่ถ้า โอกาสหน้า มาจังหวัดน่านอีกสัญญาครับว่าจะมาที่นี่แน่นอน อุทยานแห่งชาติขุนสถานครับ ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คนตื่นเต็นท์camping ไปก่อนครับ